ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมอยู่กับช่อง MAMA X2 ผมก็มาเล่นเกม GTA V นะครับ คล้ายๆ GTA V นะครับ ไม่ใช่ GTA V หรอก วิธีดาวน์โหลดเนี่ย ก็ในแอป Play Store ก็มีนะครับ เอาแหลก โอ้ ทุกคนแหลกอ่ะ ลองใช้พลังเลยดิ เหี้ย ยังตึงพลังได้อยู่ เพียว โอ้ แหลก แหลก ขออภัยด้วยแหลกนะครับ ทุกคน ทุกคน ผมจะถามว่า ทุกคนจะให้ผมสตรีมเกมอะไรเดีย ถ้ากด A เกม GTA V กด B เกม GTA San แต่ตอนนี้เกม GTA San ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ละ เพราะโทรศัพท์ค้าง กิกะไบต์ไม่มี มา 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 ลองยิงดู มา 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 กระโดดไป ตุ้ม แตก เออ แต่แหลก ไอ้เหี้ย โคตรสนุกว่ะ มา มา ต้องทำภารกิจเหรอวะ วิ่งเหมือน FiveM อ่ะ ไม่ใช่ FiveM GTA San เออ ได้ละ GTA San เหี้ย แก้วอย่างไกล ไปให้ทำภารกิจหรือเปล่าไม่รู้ เข้าดิ เข้าดิ เอา ได้ละ เอาอะไรวะ เอาอะไรเนี่ย อ่านภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นนะ กดมั่วๆละกัน สีฟ้าคืออะไร กดดิ สีแดงคืออะไรอ่ะ ลองกด เอา แค่นี้ว่ะ เย็ด โคตรตึง โคตรตึง โคตรอันตราย ขึ้นรถยังไงอ่ะ อยู่นิ่งแป๊บนึง เอามา มา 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 มีรถปะ ลองไปหาคนดู มีคนเปล่าจะฆ่า เอา ใครยิงวะ ใจเย็นครับพี่น้อง เออ ใจเย็น ใจเย็นก่อนนะครับ อย่าอย่างเวอร์ เกือบตายกู อย่างรอก คนนี้ดู ใช้พลังอมตะสี่วิชา เพียง เอาค้าง ค้าง เอาค้างอีกละ เอาตาย โทรศัพท์ จะซื้อโทรศัพท์ใหม่นะครับ ถ้าถึง 1,000 ซับผมจะซื้อคอมให้ดู ก็จะเปิดเซิร์ฟ GTA San เออ ผมก็ขอลาไปก่อนละกัน ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไปเจอคลิปใหม่ บ๊ายบาย